YalaYongHuad สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอนั่นก็คือนี่เลยค่ะพุกเหล็ก
เหล็ก ขั้นตอนที่ 1 เจาะรู ขั้นตอนที่ 2 เป่าลมให้เศษปูนออกจากรู ขั้นตอนที่ 3 ใส่พุกเหล็กแล้วขันน็อตให้พุกบาน ขั้นตอนที่ 4 คลายน็อตพร้อมแหวนออก ขั้นตอนที่ 5 ประกอบงานที่จะยึดพร้อมขันน็อตล็อก
ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่ยะลาย่งฮวดทั้ง 3 สาขา หรือทางเพจทั้ง 5 ช่องทาง เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยค่ะ คิดจะสร้างบ้านคิดถึงยะลาย่งฮวดเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ
Throw your hands up if you with it. Drop.